สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำกระท้อนแช่อิ่มกันนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะแช่กระท้อนกับน้ำเกลือก่อนนะคะ ใส่น้ำเปล่าประมาณ สองลิตรครึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือนะคะ สามช้อนแกงค่ะ จากนั้นเราก็คนเกลือให้ละลายนะคะ หลังจากที่เกลือละลายดีแล้วนะคะ เราก็นำกระท้อนนะคะ ลงไปแช่ได้เลยค่ะ เราจะเลือกกระท้อนที่เป็นลูกแข็งๆหน่อยนะคะ ถ้าลูกนิ่มๆเราจะไม่ใช้ค่ะ จากนั้นเราก็แช่เขาไว้ประมาณหนึ่งคืนนะคะ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราก็นำขึ้นจากน้ำเกลือได้เลยค่ะ เราก็จะนำเขามาปอกเปลือกนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเขามากรีดด้านข้างค่ะ กรีดให้เป็นเส้นถี่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเราแช่น้ำเชื่อมเขาจะได้ซึมเข้าไปข้างในค่ะ หลังจากที่เรากรีดเสร็จหมดทุกลูกแล้วนะคะ เราก็จะไปต้มน้ำเชื่อมกันค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป หนึ่งพัน กรัมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำเชื่อมของเราจะเดือดค่ะ น้ำเชื่อมของเราเดือดประมาณนี้ก็ปิดแก๊สลงได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ น้ำเชื่อมของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่กระท้อนของเราได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดฝาให้แน่นนะคะ จากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นประมาณหนึ่งคืนนะคะ ก็สามารถกินได้แล้วค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ เราก็นำออกจากตู้เย็นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กระท้อนของเราก็สามารถทานได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เย็นด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ